เดี๋ยวเวลาอย่างไงเธอก็ไม่ยอมพูดแน่มันต้องอดทนกันหน่อยเอ้ยมีปัญหาแล้วแหวนรเล่นตัวใช่ไหมไม่แปลกใจเลยเธอมีบางอย่างฝังอยู่ในแขนนะอุปกรณ์อะไรสักอย่างฟิลิปกบอกว่ามันอาจเป็นเครื่องติดตามเอ้างั้นพวกมันก็รู้วิกฤตเราแล้วใช่ไหมก็ควรอย่างนั้นแหละเราลีเพนดีกว่าพาไปที่อื่นไม่ได้อะไม่มีเวลาพอจะขนย้ายเราต้องปากอยู่ที่นี่ถ้าพวกไปตีอ่อนตรงการโดเธอ ก็ต้องเหนื่อยกันหน่อยละเราต้องทําให้เธอเปิดปากก่าจอนบุกเข้ามามีแววว่าจะไม่ทันน่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจัดก,การเองขอแค่เวลาเตรียมตัวนิดหน่อยนายโอเค,อเคใช่ไหมมาเชาเอาเลยที่เหลือมาช่วยกันปิดบ้านให้หนาแน่นถ้าอย่เหลือทุลัอะไรก,ก็ไปจัดการซะ เราเริ่มรีดข้อมูลจากแฮร์รมันจะต้องเริ่มยาวแน่นอนนี่มันจะไม่ใช่วิทยาศาสตร์สักเท่าไหร่นะเธอจะไวไหมก็คงอย่างนั้น่ ทำไมต้องทำขนาดนี้เลยเหรอฉันมาหนึ่งแต่พวกนายมีห้าคนครึ่งอ่ะนันวรตีนว่ะเลือกูจาได้สระบอกมาสิว่าอาวุธชีวภาพนั้นใช้ทำอะไรจะได้ไม่จ้องเจ็บตัวเยอะ well, แล้วจะมันสนุกอะไรล่ะเ <laughs> จนได้โปรดเถอะ <Okay. S 1> ผมไม่อยากทำคุณเป็นได้ดีกว่านี้ นายเองยังไม่รู้เลยว่าจะทำได้ไหมเราทุกคนต่างมีทางเลือกฉันเลือกของฉันเองแล้วนายละ่ะ <c oughs> ผมคิดถึงคนแบบเก่านะเธอยังมีสติอยู่ไหม เจนเจนได้ยินไหมอะไรนี่อ่ะเลเลอรเรียกว่า separation ทำใจให้สบายไว้นะสบายอย่างนั้นเหรอฉันอ่ะโธเอ้อะไรเหรอคุยกับผมไม่เจน ฉันไม่อยากทำอย่างนี้ไม่นี่คือตัวตนของคุณที่แยกออกจากที่นี่คุณต้องช่วยเราเจน อันมีอวุธชีวาภาพและคุณกำลังวางแผนโจมตีอะไรบางอย่างไล่ฟังหน่อยได้ไหม <can> จะลองดูก็ได้แต่ว <I> ่า would never like that. ฉันไม่เคยคิดจะทำอะไรอย่างนั้นเลย oh. ตอนนี้คุณอยู่ที่ไหน อยู่บ้านไม่เป็นไรนะหนูไม่เกิดอ,อะไรขึ้นที่นี่เนี่ยในบ้านเหรอเห็นอะไรแม่แม เฟนนะแม่แม่แม่บาดเจ็บอ่ะแม่ไม่เป็นไรอ่ะหกล้มนิดหน่อยแม่อยากให้หนูอยู่ในห้องนะแล้วทำไมแม่มีปืนอ่ะเจนเจนไปหลบใต้เตียงเราอยู่ที่นั่นให้นานที่สุดโอเคเหมือนเล่นซดนแอบอแบบหนูไม่อยากเล่นเจนรีบโรดเถอะอยู่ใต้เตียงโอเคนะอยู่ใต้เตียงแม่รักลูกนะหนูก็รักแม่ค่ะ ทรงจำในวัเด็กเหรอแม่ตกอยู่ในอน,นตรายเหรอใช่คิดว่าทำไมถึงนึกเรื่องนี้ในตอนนี้ฉันไม่เคยลืมเหตุการณ์นี้ทรอยมันทำให้ฉันเป็นฉันทุกวันนี้หรือแบบที่เคยเป็นอหรือจะเป็นไม่รู้ไม่รู้ต่อไปอแล้วเกี่ยวกับเดอะแครเดอร์เหรอจำชื่อได้มแคเดอร์คืออะไรจำได้ไหมน่าจะเกี่ยวกับจกกระจกเหรอ ใช่บางคนที่รู้ใครบางคนที่รู้มันอยู่ในอย่าได้มัาอนะ่านนะห้ามบอกใครเดร็ดกันฉันต้องรู้ให้ได้ <พ Lauren. S 2> อุบอซะเจนโอเคไหมฉันอยู่ที่ไหนไม่รู้ ฉันต้องซ่อมกระจกอะต้องเอามารวมกันหาเศษกระจกกลับไปสนาตามตัวเลขลงไปตามลำดับที่เห็นตอนฉันเป็นเด็กแม่ชอบเล่นลากขุมซรัพ เหลือสองได้แล้วทรคุณมีอะไรให้ผมไหมมันเข้าใกล้แล้ว oh. <Jane. S 1> แม่ฉันบอกอยู่ใต้เตียงอะแต่ฉันไม่ได้อยู่ เจนลูกรับแม่ดูแลตัวเองด้วยไม่เจนอยู่นี่นะไม่มองพ่ออยู่นี่อย่าส่งเสียงเดี๋ยวพ่อมารับ กล้าหันไว้ลูกก็หันไว้คุณไม่เคยเล่าเรื่องนี้ผมฟังเลยพวกเขาตายได้ยังไงมันไม่จำเป็นต้องให้คุณรู้ไงทรอยมันอยู่ไหนเนี่ยเคยมาที่นี่นี่พวกเขาออกอะไรบางอย่างพติออนขโมยอาวุธชีวภาพจากแลบจำได้ไหมเริ่มจะจำได้แล้ว ข้าดิบหนึ่งอันฉันไม่อยากจะเป็นอย่างนี้แล้วทรอยคุณทำได้ไม่ว่าจะเจออะไรดูเหมือนจะเป็นส่วนหนึ่งของโปรเซสเงียบไว้ this?

พ่งจะมาเข้าใจวินาทีนั้นเมื่อหลายปีผ่านไปแพนซิอนมาแล้วมอกันเพียบเลยทางเหนือจังหวะเเกือบจะได้แล้วอะจุดตอนนี้ไม่ได้นะวูดรับช่วงต่อที่หลงผมรับไม้ได้ที่ทเหลือเราจัดก,การเอง ฝากความคิดถึงด้วยเซฟปิดห้องไปฏิบัติการฝังนะทุกคนเราต้องจื้อเวลาให้วูดให้ได้นานที่สุดถ้าเราไม่ได้คำตอบจากแฮโร่ทั้งหมดที่เราทำมันจะสูญเปล่าผมไม่รู้พวกคุณคิดยังไงนะแต่ผมไม่ได้มาตายในหน้าประวัติศาสตร์ที่ไม่ได้จารึกมันจุกระสุนให้พร้อมแล้วไปต้อนรับไอ้พวกนั้นกันทุกคนตามมา เซฟเอเลฟิลิ์เข้าไปจำที่เอฟฟิลิปจะวางระเบิดเพิ่มอ่ะไปจัดการซะพร้อมไหมฟิลิปพร้อม Case, come on back. Pantheon approaching. They pop smoke. Get ready. Shield! Blow those charges, Case. Weapons free yeah I'm just doing what I can. Keep it. The incoming. Fall back. Take cover on the patio. Case pull back. Case, grab a rocket launcher. เธอพูดหรือยังน่าจะยอมแล้วแฮรโร่ฉ <Hero. S 1> <Hero. S 2> ันอยู่นี่อยู่ด้วยกันก่อนเราต้องไปต่อ <c oughs> ไม่เรื่องพ่อแม่ของคุณมันแย่มากเลยนะผมเข้าใจแต่ผมต้องการคำตอบเดี๋ยวนี้เรายอมอยู่ยยายามให้มากกว่าน,นี้ม <c oughs> ่นแฮร์ริ่มากเพียบเลย ทั้งหมดมันเชื่อมโยงกันฆาตกรรมฆาตกรฆาตกรทำไมเหรอครังนึกอยู่ฉันโตมาเพื่อต้องการเข้าเซแบบพ่อกับแม่อยากหลังแ้นตั้งครับฉันต้องการหาเบาะแสไม่เอาหน้าเซอรับฉันเข้าทำงาน ข่าวในหนังสือพิมพ์ตำรวจมาก,กับลุงฉันทั้งหมดมีเรื่องราวแบบเดียวกันพ่อแม่ฉันถูกฆ่าในเหตุการณ์ง่ายๆมันเกิดขึ้นบ่อยมากกว่าที่คิดฉันก็เจอมาตลอดว่ามันน่าจะไม่ปกติบางทีตอนนี้หลังจากหลายปีที่ฉันทำงานมาได้เลื่อนยศตอนนี้ฉันสามารถเข้าถึงข้อมูลความจริงได้แล้วรู้อะไรมา no ก็ไม่มีใครรู้ข้อมูลเกี่ยวกับฆาตกรหรอก หลายปีผ่านไปฉันคนไปทั่วคนทุกอย่างเท่าที่จะหาได้จนสุดท้ายฉันก็เจอความลับสุดยอดที่ถูกเก็บไว้แต่เอกสารมันหายไปคิดว่าไอซเมีความลับซ่อนไว้จากคุณเหรอเดี๋ยวจัดการต่อเองแน่นอนมันมีอะไรบางอย่างซ่อนอยู่วุดมันมีความลับตลอดส่วนมึงอะแกมันองค์ อย,อย่าอ่อนแล้วเดี๋ยวฉันจะดูแลอต่อเองเจนโอ้ดูสิพยายามันให้มาดีกว่านี้หน่อยต้องดูความรับต้องรูปแผนของมันอนอฟฟิศขึ้นนะ ลองนึกสภาพที่คุณอุทิตชีวิตให้ก,กับตัวเองเพื่ความแค้นเพื่อที่จะลบออกจากประวัติศาสตร์มันเป็นความทรงจำที่โคตรจะไร้ค่าเลยและจากนั้น <And> then, ความหวังก็มา มีคนเจอข้อมูลที่ชันหามาตลอดใครด่อ <Go ahead. S 1> เอาเลยดูเลยว่ามีอะไรอยู่ข้างในเอกสารจาก Black, เอเมอร์สันแบล็กปฏิบัติการเลสสวิท อาุยาตวันที่12.9.60ช่วงเวลาห้าทุ่มสินาทีเจอเป้าหมายสำคัญลูกของเป้าหมายถูกนำออก J.H. กับ J.S. s มีความตรายมากใช้นเจ้าหน้าที่หนึ่งคนยิงให้ตายจะช้าให้เหมือนโจรปม้นบ้านแอนทิออนมันมีบันทึกเกี่ยวกับพ่อแม่ฉันประวัติทั้งหมดรายละเอียดของปฏิบัติการฆ่าพวกเขาถูกสั่งโดย CAA นี่แหละ รายงานด้วยกำจัดเป้าหมายแล้วมียอย่างอื่นอีกไหมปฏิเสธจบแล้ว,ป,ลวปีมือของแอดเลอร์คนที่รับคมนมาอยู่ใต้บัญชาแอดเลอร์เหรอบ้าไปแล้วมันเป็นเรื่องจริงแล้วก็แสดงว่าพ่อแม่คุณเป็นสายรับสองหน้า เดี๋ยวแยกกว่าไม่มีทางพ่อดดได้โปรดตื่นเถอะหนูกลัวจะเป็นแอดเลอร์ไปได้ไง แพตติออนเผยความลับมากกว่าความจริงเลื่องพ่อแม่ของฉันพวกเขาโว์เห็นถึงความเน่าของระบบ CIA การฆ่าพวกเดียวกันคืองานถนัดปั่นหัวแล้วอะไปเชื่อทุกอย่างไม่ได้นะเว้ยมันรู้จุดอ่อนคุณคูดเหมือน,นสาวกเ,เลยนายมันไร้ตัวตนท้้งไม่มีเซูอแพตติออนง้างแขนรับฉันเข้าแสดงวิถยใสยทัดให้เห็น มันต้องการอะไรวะนี่คือประวัติศาสตร์น่าสำคัญเลยวุฒอเมริกากำลังจะเป็นมหาอำนาจ <c oughs> คิดหรือว่าอ,องค์กรมันจะมีการคดโกนสังหารคนที่หมดประโยชน์ของ CAA จะคุมโลกใบใหม่ได้มันจะไม่เกิดขึ้น หลายปีที่ฉันศึกษาเกี่ยวกับจุดแข็งจุดอ่อนและรูรั่วภายในเปติออนพร้อมที่จะพังงาทันทีที่เปลี่ยนควมหน้าหลังจากที่มวลพวกมันได้พบกับความอัปะยศที่พวกมันสมควรจะได้รับว่าไปแล้วเราจะทำให้อเมริกาอยู่บนโลกของความเป็นจริงมากขึ้น CIA, CIA ดูแลวพวกเขาให้ปลอดภัยจากซัดดัมพุสัสนยังไม่ได้เลยอุใหม่มาแล้ว ส่่งตืนรอบใครจะไปเชื่อวะมันต้องเชื่อมาตถูกสั่งให้เชื่อเท่านั้นนั่นแหละวิธีที่ง่ายที่สุดของทั้งหมดรู้ยังไงว่าไม่ใช่คนอื่นที่ฆ่าพ่อแม่คุณมันอาจจะเป็นพิธีออนเองก็ได้ตอนนั้นคุณยังเด็กความทรงจำแม่นยำขนาดนั้นเลยเหรอกัจัดรว่ามาแล้ว มันคือแน่ใจได้ไงอ่ะกำจัดเป้าหมายแล้วฉันรู้ว่ามันต้องใช่อะแกนั่นมัน อันนี้จับตัวเองไม่ได้หรอก ไปแปลกซเราอแผนของแพทิออนมาส่งเดอะแครเดินไปที่ไหนอีกนิดเดียวระจบใกล้จะเสร็จแล้วสิ่ที่ทำไปแล้วไม่ได้หรอกไม่ไม่เข้าใจเหรอกแกปราบฉันไม่ได้หรอกแกเป็นส่วนหนึ่งของฉัน <c oughs> เราเป็นคนเดียวกัน <c oughs> เราไปด้วยกัน ยนถึงขั้นสุดแนโลมาเชีเธอกำลังจะไปแล้วเล้ยไม่ได้นะ